สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานพาเพลินรายการคุณเพลินเพลินไปกับสายอีสานนะคะอยู่ในช่วงอีสานพาชิมกับพ่อพี่น้องค่ะสวัสดีเป็นพี่น้องสถานที่อีกแล้วเพราะว่าเขากินอยู่ร้านเพราะว่าเกิดอาการแบบขี้ข้านล่างถ้วยล่างจานพ่อพี่น้องค่ะก็เลยแบบว่ามากินกินอยู่ร้านแต่ว่าเป็นร้านเก่าร้านเดิมที่เคยมารีวิวไปแล้วนะคะเป็นร้าน
สวยสวย
แม่ค้าสวยพ่อเพิ่นบอกเห็นบอกเพิ่นบอกมาบอกว่าแม่ค้าสวยสวยประซานเนี้ยกินกระแซบเป็นเมนูที่อยู่เขารีวิวไปแล้วแต่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะฮะอาจจะยังไม่รู้ว่ามีร้านนี้อยู่ในพัทยาหรือว่าคนที่มาพัทยาอ่ะจะต้องมากินเลยห้ามพลาดเพราะร้านนี้เป๊ะขนาดเลยจะใส่ชมว่าเป็นร้านอีหยังค่ะ สั่งอะไรนะ
ข้าวขาหมู
อุ้ยโปะหมดเลยว่ามากินข้าวขาหมูน่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
<laughs> มันมีลายบาส เป็นเฮ็ดหนาวีนเนาะ แม่ค้าแสนสวยของเรานะคะ จ้า แม่ค้าแสนสวยของเราพุ่นน่ะ แน่นเลยมานี่ขาหมูไข่พะโล้พะเลินแน่นเลยค่ะพุ่นน่ะวันนี้ดิวสั่งอะไรพี่จอย
สั่งก๋วยจั๊บพิเศษค่ะ
ก๋วยจั๊บพิเศษเนาะไปแล้วดิวมากินตอนกินพิเศษแบบเกินเหตุเจ็ดสิบ
ค่ะ ชาเกินเหตุเจ็ดสิบค่ะ
ถ้วยเดียวอยู่เลยวันนี้เราดิวสั่งเส้นสีขาวนะคะไม่ได้สั่งเส้นสีเขียวที่มาจากเทานะคะวันนี้อยากกินเส้นขาวอันนี้หมูกรอบหมูกรอบแล้วเรากรอบกรอบแซ่บแซ่บเลยค่ะร้านนี้
ใช่ค่ะ อ่า จ้า
ร้านอยู่บริเวณอ่าเลี้ยวเข้ามาในซอยอรุโณทัยเขาเรียกว่าซอยนกขาวนะคะ
จ้า
ซอยนกขาวเลี้ยวเข้ามาบริเวณอ่าซอยอรุโณทัยที่อยู่บริเวณอ่าสี่แยกนะคะสี่เห็นเลี้ยวเห็นร้านเลยไฟร้านสีหุงอำตามแล้วจะให้ชมนะคะว่าเลี้ยวมาแล้วสิอ่านี่สิเป็นแนวนี้เป็นรถอยู่ข้างหน้าข้าวขาหมูห้าสิบหกสิบก๋วยจั๊บห้าสิบหกสิบขาหมูเปล่าหกสิบแปดสิบหนึ่งร้อยบาทพ่อพี่น้องค่ะการันตีความแซ่บความเปรี้ยวความอร่อยความนัวความนัวของน้ำนี่หมูหมูขาวขาหมูนี่นุ่มค่ะ ดูดิมันนี่ดูดิอ่ะกินอย่างกินอย่างก็ได้แต่ว่าคนที่ request มาบอกว่าอยากกินร้านนี้ก็คือนี่แหละค่ะ คุณอยากกินข้าวขาหมู ก็ได้ภาพคุณมากินข้าวขาหมูนั่นแหละค่ะพ่อพี่น้องค่ะ เอาลองดูล่ะลองแบบว่าข้าว
อ่าน้ำซุปแบบเกินเหตุ
อ้ายคุณน่ะเพิ่งจะนำซุปแบบเกินเหตุซะนะอ่ะลองลองแบบว่าเป็น feel แบบดุดดิวอันนี้ Socialcam คนเดียวสิล่ะ เร็วๆเอาว้าวแม่
เอาเสียวสิก็ตัก
เอาก็ต้องบอกก่อนนี้นะครับพ่อพี่น้องค่ะสิรู้แล้ว
ข้าวขาหมูนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นการเน้นแบบเกินเหตุค่ะบอกเร็วๆ แซ่บบ่ฮอนฮอนฮอนคือเป่าๆจักหน่อยฮะ
อือหือ
เป่านิดหนึ่งแซ่บไหมคะ
มาก
เออแซ่บแบบเกินเหตุบ่
ต้องมากินนะ ต้องมากิน
ยุร้านอยู่ไหนล่ะ
ที่ไหนล่ะ
เว้ยซอยลูโนไทย
ลอยอรุโนไทย
จะมาประเด็นเรื่องใดเล่าใดยังพ่อแม่น้องค่ะ
ของกรุงเทพ
อันนี้นั่งรถมาจากกรุงเทพผมมากินข้าวขาหมูกินแล้วแล้วก็กลับเลยเด้อเนาะมันบ่
ให้กลับเหรอ
<laughs> บ่ก็ให้อยู่นี่ล่ะโอ้ยคอยจังกลับ
<laughs>
เป็นครูนะเป็นครูเป็นอย่างนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าให้มีใหม่ใหม่นะสิเฉิดใส่แล้วเด้
โหกเลย
เอ อนั่นแหละค่ะ
ถ้ามีนะทุกคนต้องว่าคนนี้ไม่ได้ว่า
อ้าวคันมีไม่เลิศไม่เป๊ะเขาก็ต้องไปหากินไม่เป๊ะหรอพี่น้องขามว่าล่ะเออ เขาบอกว่าเป็นชีวิตจมปรากพ่อพี่น้องอย่าเสียเอาน้ำซุปสา ใจร้ายพุ่นนะอันนี้ของดุดเดียวนะคะพุ่นนะแม่ค้าได้ยินข่าวว่าใบหวยเลิศ เห็ดไก่เห็ดขาหมูแซ่บอย่างเดียวไปเลยนะครับใบหวยเป๊ะพร้อมผู้ใดใกล้ใกล้หวยหวยออกนี่ผู้ใดมากินนี่ของแถมเป็นใบหวยให้นะคะ
ทาแป้งได้เลย
เออมาทาแป้งเลยมาทาทาแป้งจะโตแม่ค้าละถูเลยปะเนี่ยเอา ถูเอาเลย เออขั้นถูเบาๆมีอาการเสียวเกิดขึ้นนะคะเออต้องถูให้ถึงมองพร้อม
เอ็นยอดได้ห้าร้อย
เออมันบอเดี๋ยวมันเดี๋ยวขอขออนุญาตปรุงก่อนเด้หลายคนน่ะบอกบอกเคยเห็นว่าดูดิวปรุงแบบไหนขอทิชชู่แผ่นหนึ่งขอที่ส่วนดูดิวแผ่นหนึ่งอันนี้เป็นก๋วยจั๊บของดูดิวนะคะพิเศษหมูกรอบเจ็ดสิบเพราะแบบคนแบบกินแบบเกินเหตุพี่น้องค่ะเขาเป็นกระเทยกินธรรมดาบ่ได้เขาเป็นเพศที่เกินเหตุ เฮ็ดยังก็เกินเหตุ เออปะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำตาลกันเด้อดูดิเป็นคนที่ทานรสชาติหวานพี่น้องค่ะแล้วแล้วคนสิตกใจว่าดูดิเราคือแบบว่ากินหวานแท้แต่ว่าดูดิวก็ได้เป็นคนแบบเน้นหวานนะฮะ
หมดแล้วมั้ง
อีกซ้อนหนึ่งเดี๋ยวบอกขอขออนุญาตอีกซ้อนหนึ่งแล้วกันเนาะนี่
อือหือ
เป็นคนเป็นคนกินหวานถามว่ากลัวเบาหวานไหมก็กลัวอยู่นะคะแต่ว่าเราก็
ดิกินหวาน
เออฮะล่ะพี่น้องเขาเป็นคนแบบกินหวานเขาเป็นสาวหวาน
เออ
น้ำส้มหนึ่งซ้อนเพื่อความกลมกล่อมเป็นเปรี้ยวหวานพี่น้องค่ะหนึ่งซ้อนครึ่งแล้วกัน แล้วก็บักพริกนี่บักพริกผงนี่เน้นนิดนึงเน้นเผ็ดเปรี้ยวหวานดูดีเป็นคนแบบว่ากินรสจัดนะคะ
บอกแล้วแม่ว่าคันผู้ใดฝากทิ้งมาที่เลือกว่าจุดที่คนดูหลายลูกค้า
ยังเกาะแบบไหนเกาะ
ลูกกินอยู่ลายมือ
ตุ๊จีนอยู่ลายมือมีกำหนดบ่คะกำหนดมีบอแสดงบอกแสดงบอกถือ
ประมาณ ประมาณห้ามือลูกห้ามือ
ตุ๊จีนตั้งแต่อยู่ตั้งแต่มือไหนคะ
สิบหกค่ะ
อ้าวแม่ค้าบอกเอาเลย
สิบสิบหกค่ะถึงวัน
อยู่ตั้งแต่สิบหกเลย
ค่ะถึงวันที่ยี่สิบสองนะคะ
อ๋อไปไหว้เจ้าบ่คะหรือว่าอยู่ซื่อๆอ๋อไปธุระตั้งจังหวัดเนาะค่ะเนาะ
ไป ไปธุระที่ต่างจังหวัดค่ะ จะไปทำบุญยาย
โอ้ไปเฮ็ดบุญย่ายนั่นแหละค่ะเนาะผู้ใดสมากินกะเขาจะมากินช่วงนี้กะก่อนวันที่สิบหกค่ะมันเน้นนะคะแต่ว่าเขาอยากเน้นหลังจากตรุษจีนกะ นับตั้งแต่วันที่สิบหกไปหามือนะครับพี่น้องขา ของดีของแซ่บต้องฟังมากินแด แม่ค้าใจดีพร้อมแถมขั้นถือใจนั่นแถมบอกเลขนะคะการันตีถือจ้า คุณน่ะ <laughs> การันตีเลิศแม่ค้าร้านนี้ ลูกค้ามาเรื่อยๆดูเดี๋ยวเข้ามากินแล้วหลายหลายครั้ง แซ่บมาก ฮะ ตายแล้วคุณน่ะเราเจอเซเลบสาวสวยนะคะน้องกวางตุ้งเรือเหล็กค่ะเขามาไกลๆเลยแล้วเขามาไกลๆเพราะว่าเห็นหน้าว่าชาดอันไหนกันนี่ค่ะว่าเป็นแฟนคลับและการอีสานพาเพื่อนมันบา
แมนแมนเป็นแฟนคลับ
บาทกระเทยอีสานนี่ไม่แต่คนสวยนะคะ ซื้อไปกินไซนี่มานี่
กินอยู่นี่
กินอยู่นี่บอกเอามานั่งกินน้ำกันบอมาคนเดียวบอ
มาคนเดียว
เออนั่นมา
มูทิม
นะ
ไป
มากินกับคนงามแล้ววันนี้
รู้ป่ะหมูกรอบ
สาวๆเลือดเหล็ก
นะ รู้ป่ะเอาตับ
แล้วสิเน้นสิเน้นให้ชอบนะชิมน้ำก่อน
เอาตับ เอาตาเอาหมู เอาไข่ไส้ได้ โอเค
แซ่บเผ็ดเปรี้ยวหวานพ่อพี่น้องแซ่บค่ะแซ่บค่ะกินหยังกินหยังนี่ก๋วยจั๊บบอก
กินจับ
คือกันแซ่บ แซ่บแห้ง เมื่อนั้นลูกค้าร้านนี้ไม่แต่คนงามแดเขามากินน่ะผู้ใดอยากงามต้องมากินร้านนี้
เอาอีฟกินก็งามมาดิ
เอาละค่ะอีมากินอีฟก็งามอีจะงามดูไหมคะเสียมันน่ะ
ไม่เอาไม่อีฟไม่งาม
เอาอีฟอยากหยัง
อีฟอยากหล่อ
เอออยากรอพอนะ เน้นอันนี้อันนี้เป็นหมูเป็นหมูที่ว่าอันเป็นของเขาขาหมูแต่ว่ามาใส่พร้อมนะแบบเปะ อืม แซ่บ จักรอบมันอยู่เรือกวางตรง
รอบ
ห้ารอบ เมื่อยบอ บอ
นั่นแหละ เดือนนี้ยาวหกรอบ
อืม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวตอนนี้หกรอบ
อืมตุ๊จีนเนี่ยเนาะ แมน ผู้ทางเอาเงินมานี่ เน้นหมูกรอบกัน อืม เจ็ดนาทีกว่าแล้วกวางตุ้งอยากสอยปะ
อ่ะพอพอพอฟังฟังฟังพี่ยูซอย
<laughs> อันนี้ก็เป็นแฟนคลับด้วยนี่เออเอาละ เดี๋ยวกันเด้อมาดิซอยเกี่ยวกับอาสาวๆเดินเหล็กแล้วกันนะฮะ <laughs> สอยสอยพ่อพี่น้องฟังสอยผู้บ่าวสำหน่อยบ่เคยพอกระเทยเลือดเหล็ก ว้าย <laughs> คุณพี่ผู้ชายเป็นหัวหลาเออ เพิ่นก็เลยบอกกระเทยว่าเพิ่นน่ะบาเซ็ก กระเทยเลือดเหล็กก็เลยกินงูให้แบบเกินเหตุเลยนะก็ซอยซอยนี้ก็ <laughs> จ้า ไอ้พุ่นน่ะสาวๆเลือดเหล็กเป็นหัวขวานโอเคค่ะบ๊ายบายจ้า บ่บอกบ่ปากเนาะ ค่ะบ๊ายบายค่ะพ่อพี่น้องค่ะบ๊ายบายแน่พี่จอยค่ะ